ที่ความประสงค์จะลงสถานีวัดงิ้วราย ก่อนจะลงจากขบวนรถ โปรดตรวจดูสิ่งของและสัมภาระท่านที่นำติดตัวมา นำลงขบวนรถให้เป็นที่เรียบร้อยครับ ขบวนที่นี้ออกจากสถานีวัดงิ้วราย ไปอยู่ที่ป้ายหยุดรถคลองมหาสวัสดิ์ที่ต่อไป ทางรถไฟแห่งประเทศไทยขอขอบคุณครับ
อันนี้ขบวน รถไฟที่สองห้าแปดนะครับกำลังเคลื่อนตัวออกจากสถานีวัดงิ้วราย เพื่อมุ่งหน้าไป ป้ายหยุดรถคลองมหาสวัสดิ์นะครับ นี่นะครับบรรยากาศสองข้างทางนะครับ บรรยากาศข้างทางขบวนสองห้าแปดนะครับระหว่าง สถานีวัดงิ้วรายจังหวัดนครปฐม สู่ป้ายหยุดรถคลองมหาสวัสดิ์นะครับ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นสวนมะพร้าวนะครับที่นี่ สองข้างทางจะสังเกตได้เลยนะจะมีป่ากระถินขึ้น ตลอดสองข้างทางเลย ชาวบ้านแถวนี้ส่วนใหญ่ก็จะทำอาชีพ ชาวสวนนะครับปลูกมะพร้าวบ้างกล้วยบ้างนะครับ บางทีก็มีส้มโอนะครับผ่านสวนส้มโอก็มีนะครับ ใครว่าขบวน ปู่ จี เค ไม่แรงนะครับขบวนที่สองห้าแปดนี้วิ่งฉิวเลยนะ วันนี้ปู่ จี เค สี่ศูนย์หนึ่งแปดทำขบวนนะครับ เร็วมากๆเลยนะ ข้างหน้าจะเป็นป้ายหยุดรถคลองมหาสวัสดิ์แล้วนะครับ นี่นะครับป้ายหยุดรถคลองมหาสวัสดิ์ เมื่อสมัยเอ่อ เมื่อสมัย ปีห้าสี่นะฮะคลองแห่งนี้นะ ถูกน้ำเหนือหนุนขึ้นมานะครับก็ทำให้ คลองแห่งนี้น้ำ ยกระดับขึ้นนะครับ นี่คือป้ายหยุดรถคลองมหาสวัสดิ์